สกายแรปมาเยี่ยมมายามทั้งทีเลยเด้อบัดนี้
สบายดีเด้อพี่น้อง
<laughs> สบายดีนะหลายสองนะ
สบายดีเด้
สอง
อ
สิบสองต่ำกันตะพื้ตะพื้เนาะ
<laughs> โอ
บางทีว่าจะตัด้ต่อจานยังบ่ทัน
บอจอน ได้นั่งรถใหม่ว่ะ
ไปท่าไปท่าที่สแลก
สกายแรป เตฟฝีมือบ่าวสกลคนมักงัวเนาะพี่น้องเนาะออกกระเป๋าสกล
กินปลาก็บ่ชวน มีแต่ถามก่อนแล้วสิมาหานี่มีแนวกินอยู่บ่อยู่เรือนเจ้า มีเบียร์อยู่บ่มีเหล้าอยู่บ่บ่มีดอกมื้อนี้โอ้บ่ไปดอก
<laughs>
มานั่งเอามีตัดตัดให้หมอ เออว่ะได้เซยหมอว่ะแยงแหวน ตั้งแต่นั้นมาโอ้จนขี้คร้านนะ ตอนตัดบ่เป็นหั่นโอ้คุ้มอยากตัดให้มันขนาด
เนาะ
สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้
บ่ตัดเป็นเลยจนขี้คร้านจักไผต่อไผ
อ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง sit สองสี่เด้อวันนี้มาตัดผมเนาะสร้างอยู่ว่าสิไปตัดอยู่หานะ
สั่งอยู่ บ่แม่นโยสั่งกีตาร์ได้อัน
โอ้โอ้โอ้
อย่างเงี้ย
ตัดผมซื่อๆเนาะทุกคนบ่ได้มีอิหยังอยู่แล้ว
ทรงหลากใส
ตัดผม
บ่ว่าสิเอาดากใส่ไว้คือเก่า
เออเท่
ตัด
มันบ่คือ
อะไรสิมัน
ตัดผมถาครูบา
นะ
คือ
มา
มันเข้ากับอันนี้ทรงเจ้า
บางคนเขาก็ว่ามันบ่คือนะบางคนก็ว่า
โอ้
คือใด
นี่แหละทรงบักเท่ๆหนึ่งเด้เจ้าบ่วีมันซื่อ
บ่บ่ บ่คือคืออยู่ว่าจะว่า
คือไอโซโลดนะ
ๆคือ แบบทรงไอโซเลย
อ๋อตามสั่งเนาะ
อืม
เสื้อสร้างน่ะนะข้อยตัดผมข้อยเบิ่งหน้าคนใด
อืมๆ
แต่ผู้เฒ่ามาอีสร้างหั่นข้อยถามว่าสิตัดทรงไหนเขาว่าเอ้าเอาแล้วแต่สร้างเลยข้อยก็เบิ่งหน้าเขาแล้วข้อยก็ตัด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 ไปตัดมาเอ้าเข้ากันเซยว่ะ เขาก็มาตัดนำข้อยเรื่อยๆเดี๋ยวนี้ข้อยหนีแต่บ้าน
อ่ะเล่นคนเดียวก็เป็นวันดา
เอาทุกคนเนาะถ้าเบิ่งผลงานเนาะว่าอยู่เพิ่น
เพิ่นนี่ข้อยงามแต่อันเดียวนี่แหละนี่
อืม
ผ้าเจ้านี่แหละถุงยาง
คักเลยผาโปก
เพิ่นบ่ได้ร้องเพลงม่วนอย่างเดียวนะทุกคน
พรสวรรค์หลายอย่างเนาะ
บ่ขี้เหม็นพร้อม
ถ่าย ถ่ายที่ว่าเพลงนี่ความมีแมวมอง
ในว่าสตอรี่
จ้องตา
เออ
แม่ฮ้างมหาเสน่ห์
เดี๋ยวตอนนี้กำลังสิถ่าย เอ็ม วี เพลงเนาะทุกคน เพลงใหม่ของเรา เพลงใหม่ของข่อยเนาะ ไอซี่แต่งให้
อืม
เป็นเพลงสไตล์ลูกทุ่งเนาะ ลูกทุ่งอินดี้
อินดี้
ไม่ไหวนี่แหละทุกคน คันว่าไผใจดีก็อยากเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนก็ได้เด้อ
จักหน่อยนี่บ่ ไวๆหมายถึงจักหน่อยนี่บ่
เออ
ตัดผมแล้วบ่วะ
ปีหน้าเนาะทุกคน
ตัดผมแล้วนี่นะ
ปีนี้บ่ทันแล้วแหละปีนี้ยังอีกสามมื้อ
อีกสามมื้อก็เบิดละเดือนปีนี้
แม่นบ่ทันแล้วปีนี้ ปีหน้าปีหน้าทุกคน
วันดาเนาะ
ถ้ารับชมรับฟังพร้อมกันเนาะปีสองพันยี่สิบสี่ ก็ทีมงานตัวเองนี่แหละ ช่วยๆกัน
นะไว้ยิงจ้ะ
ถ่ายอิหยังตอนนี้มันนะ
อืม อืม
อืม
<laughs> ก็ตัดผมก็ถ่าย
เนาะ
<laughs> ถ่ายอิหยังตอนนี้
ก็มีคลิปลงนะ
อืม
ถ่ายคลิปตัดผมซะเนาะ
อืมถ่ายคลิปตัดผม
ตัดผม ถ้าครูบามาเนาะ
บัดผมข่อยนะมันคือบ่เป็นจังซี่วะ
แท้โลนเลยติบวชเลยครูบานั่นมาอะไรบวชเลยมื้อหนึ่ง
เฮ็ดแบบไฮไลท์แหน่ก็บ่เว้ยใส่อันนั้น
เรียบร้อย
ได้บ่โอเคเนาะ
โอเค
ขอบใจบ่อยู่เด้อที่ตัดผมให้หมู่สิไปหานะเสียเงินบ่ให้เสียทวิตก็ว่าสิเอาออกมันเบิดเนาะเพิ่นว่าเอาไว้นะมันจั่งหล่อแหน่เพิ่นว่า
เท่นะโอ้
อุ
ย้
ยสุดเงินอยู่
เสิร์ฟ คือซาวลำยองเลย
ฮะ
เพื่อน
ตัว
<laughs> ให้คือ
เอาเนาะนี่ก็เพิ่นจัดงานถวายสังฆทานเนาะทุกเนาะแต่ก็บ่ได้ถ่ายหรอกเดี๋ยวอาจารย์จอนถ่ายนี่ก็ถามเบิ่งสองอาจารย์จอนเนาะถวายสังฆทานแล้วก็ถ่ายร้อยๆถ่ายเอาเล็กๆน้อยๆนี่ก็เนาะทุกคนมาอัปเดตช่วงใหม่เพราะว่ามีเพิ่นคนหนึ่งคอมเมนต์มาว่าตัดผมไปเด้อบาวซิดว่าซั่น <laughs> ผมยาวหลายแต่ว่าตัดออกกันออกน้อยเดียวนี่จะ <laughs> ออกกันตั้งขา
ออกจากทั้งขางเนาะซัมบตัด
ใส่แล้วพม่าอยู่ใส่ดิ
ฮะเดี๋ยวจบไปก่อนสิถ่ายยังให้เบิ่งยังอีกไปเบิ่งนะละแก้มเป็นยังเนี่ยไปถือยังเนี่ยถือยังโอ้ยเขียวพ่อเขียวอันนี้โอ้เขียวกับพ่อเขียวโอ้นอนนอนนะเว้ยวันหน้านอนนะโอ้นอนไหวเว้ยเฮ้ยบ่มีถามเว้ยโอ้ยว่าแต่นอนนะเด้คำเบะก็นอนอย่างเดียวเว้ยคำเบะเอ้ยถือครบเนาะถือน้ำถือน้ำทิพย์ครบเมื่อคืนนี่ครบหัวขมองเกือบรู้ใส่ได้คือบาทเด้ฮะยังเจ็บอยู่เนาะถือน้ำทิพย์ครบเกือบขมองรู้ป่ะโอ้ยมาซบเงื้องแท้โอ้ยฮัลโหล
กูบ่เห็นหัวไอ้เกี่ยว
โอ้สกายแลบมาเยี่ยมมายามทั้งทีเลยเด้อบัดนี้
สบายดีเด้อพี่น้อง
<laughs> สบายดีนะหลายสองนะ
สบายดีเด้
สอง
อ
สิบสองต่ำกันตะพื้ตะพื้เนาะ
ถ่ายบ้านซื้อได้ขอยกันนะโอ้บ่าวซิดคือเป็นไงคือออกจากเวียกจากงาน
<laughs> นี่ก็ มันบ่ได้นี่แหละบ่ได้บ่ดีแหละออกเลย
ออกแล้วบ่
โอ้ดีใจนะ
เด้ใช่เด้ ฝากโตได้เด้อ
ได้ใช้เบียร์อันนั้นที่ว่าเขาแถมให้อยู่โรงงานของหยังครับ
ฝากตู้ <laughs> อยู่พุ่นแหละอยู่เฮือนพุ่นแหละ
เขาแถมลายบ่
คักได้เบียร์หกสี่แซ่บๆเลย
พิมพ์ เออ
เขาแถมลายบ่
บ่เบียร์ปีใหม่เขาให้
โอ้จักล่าง
โอ้ยแก๊สเดียวฮะ
เบียดแต่ว่ามันเป็นหัวเสือนั่นบ่เอาเด้อ
โอ้
บ่เบียร์
คือร้านปอกโหลดดี
บ่มันเป็น
เอ้ยทางนี้นะมันคือสิหักนี่เว้ยบ่อนจะเหยียบมึงนึงนี่บ่อนเขาบ่ได้จอดนี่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 
ใช่
นี่นี่
อืมจะดี
จะลองเหยียบแม่มันติ่งเหือบดอกมึงนึง
คือว่าจอดดี
จอดเดี๋ยวดิ
นี่
โอ้มันเป็นลอกนี่นี่ลอกสูบโค้งไหมวะเดี๋ยวนี้เนาะ
อืม
เอ้า
ถ้าไปสร้างแม่แป้นี่ไปสร้างอยู่ไสนี่
ซื้อแล้วนะ
แปลนี่ฟังสั่งมาแต่
ให้ไปเขาโรงงานเขาบ่
ปลาละเอียดเนาะ
ซื้อไม้ซักแปลนไม้ซัก แต่ว่าบ่ทันเอามาใส่
หรือว่าไปเฮ็ด
สร้างสร้างที่ว่าสิตัด้ต่อใส่ยังบ่ทัน
โอ บ่จอน ได้นั่งรถใหม่ว่ะ
ยังคาวอย่าง
ไปท่าไปท่าที่สแลก
สกายแรป
อืมงามบ่
มื้อหน้าเขาสิไปคอแร
โอ้ย
เมื่อวานนี้
ปนำจ้ะเด้อ
ขี่ไป
ไปไป
ซื้อเอียนไว้เฮ็ดให้กินได้บ่
ไล่เบิด
โอ้เขาว่าบ่าวสกลเฮ็ด
กันเฮ็ดกินเฮ็ดอยาก
เฮ็ดอ่ากินแซ่บ
จะมักแนวไหนมักแบบเฮ็ดลามเฮ็ดหยังบ่
ไปเนาะไปเนาะ แต่มื้อไปแล้วไปหาเพิ่นนะเอ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะ
โอ้ยอดวิวเพิ่นถล่มทลายได้คอย
สิพาสิพาเบาซิดไปโหลดคว้าขามบ้านต่างหลางนำไปบ่
บ่บ่บ่ได้คลิปสุดท้ายบ่
หัวบ้านเขาก็มี
เนาะมีบ่
หัวบ้านเขาก็มีเนี่ยนะ
ขามน้ำเซ่บ่
เออ
เออไปหาโหลดคว้าดินเนาะ
เออ
เออไป
โหลดแล้วก็งมหากัน
ไปเลย
งบหากันยังไงคลิปสุดท้ายนะ
ไปงุ่มปลากินก็ได้
มีเงินสดนะ
รับอนาถ
อย่าว่ามีเงินสดเถาะเงินยัง
อนาถ
บ่คนนั้นแต่งตัวหล่อหมู่ว่าบ่มีเงินพอกี่
บ่มี
โอ้ปานน่ะแต่งตัวบ่ก็หล่อกูนี่บ่กล้าออกเรือนแล้ว
พูดน่ะถ้าตอนนี้เงินว่าจังแต่งจังบ่แต่งตัว
บ่าวริมถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะบ่าวริมเนาะ
ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้น
เท่าไหร่
ยังแต่ปู
เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เจ้ากูบ่ท้าขอน้ำบาวดีมแน่ดอกเป็นหล่อผู้
ยังเหลือแต่
ปูพื้น
แต่งตัว
มีแต่ปูเนาะ
หมอไพ่นี่ก็เสื้อของมาเออของมาเผิงน่ะ
หม้อไฟเก่าบ่าวเผิงเนาะ
คือจังว่าตายแล้วหมอไพ่เพิ่น
เจ้าตกละตีโส
เศร้าแล้ว
กูไปเข่งเลยนะ
ของแท้เนาะเข่งบ่เข่ง
เพลง
โอ้ตัวนี้ก็บ่เปลี่ยน
อืม
อืม
เนี่ย
บ่ได้ใช้เลยนะ
บ่ได้ถิ่มนะบ่ได้
ดุดเลย
บ่ได้ใช้
ใช่บ่
บ่ได้ใช้แต่บ่ถิ่มนะหามันเป็น
เอาออกตี
เจ้าของนะเจ้าของนะมัดแต่มาแตเซโน
มันดังนะฮะ อืมมันดังคงแข็งคงแข็งคงแข็ง
มันเป็นมูลมั่งมาแต่เก่าแต่เดิมเนาะเอาออกบ่ได้เด้อตอน
เอาออกเอาออก
บ่คนบ่ปานนั้น
นั้น มูลมั่ง
มันเป็นสไตล์เนาะ
ของมานเพิ่นนะฮะ
อืม มันต้องเป็นที่ระลึกเด้
อืม
อยากให้มันสภาพเดิมอยู่เราก็เปลี่ยนแปลงมาหลายนะ
ขอโสมันได
อืม
สกายรับ รับอนาถ
ตัวนี้คือบ่ให้เขาห่อให้เด้อนี่แค่นี้
บ่ตัวนี้เขายังสิซื้อใหม่อยู่เขาก็ใส่สีดำตัวนี้
อืม
ซื้อสีดำ
ไปแคมของบางบ้านกับมัน
ซื้อบ่ใหม่ มานี่
อืม
มานอยู่บ่
มาผู้ที่แจ้งเมื่อมื้อนั้นเออบ่แม่นนะ
เขาก็อยากโหลดขึ้นเนาะมันใหม่เนาะคือตอนนั้นเนาะมันห่างๆเนาะเขาไปขึ้น
เออ มันหนา
อืมอันนี้มันใหม่
เด้ครูบามาแล้วเนาะ
มาแล้วมาแล้ว เอาแหนบนี่มันหักบ่นี่
ใช่
นี่
ครูบามาสวดอภิธรรมได้เนาะ
มันก็สี่ขึ้นทางนี้มันคือบ่ได้
แบบมาอันว่า <laughs> ขึ้นเรือนใหม่
นั่น
มาอันน่ะขึ้นเรือนใหม่เนาะครูบามา
มันหัก
ยิ้มแหนบฮักเลย
สวดอภิธรรม
ตอนนี้ครูบากำลังสวดอภิธรรมอยู่ใน
แหนบคือหักไอ้ดิม
ยิ้ม
บ้านฮะ
แหนบฮักเลย
แหนบคือหัก
เออ
ใช่
นี่น่ะ
นี่
นี่หักเลยนี่
ฮักไปเฮืองเลยมันหลุดดิ
เออ แม่นบ่บ่นี่เจ้าเบิ่งห้อยหักติ
มันหักมันหัก
หักใหม่ๆดอกบ่แม่นด้นนะเนี่ย
เออ เขาจอด
โอ้แหนบกระยุดเนาะเอาครูบามาเนาะ
หัก
นิมนต์นิมนต์
ทั่วยังเดี๋ยวบ่หรอ
ไปสิแล้วก็ไปเผาเฮาเฮาเฮ็ดบ่เป็นนะ
เท้าเลยนะโอ้เขียนก็จะโอ้ยบ้าซีเทสเองก็จะมาตอนกินซอยจุ
บ่มีดอกมีแต่ว่าโยเฮ็ด
เอาตัวนี้นับนี่
ไปไป
อันนี้คือมันจี
<laughs>
เอานี่
คือว่าจีเดี๋ยวจิไปไปสิกินฝีมือว่าสกลเนาะ
โอ้ย
เซฟฝีมือบ่าวสกล คนมักม่วนเนาะพี่น้องเนาะ ออกกับบ่าวสกลคนมักม่วนคือเก่า
ย่อพวกเขาย่อพวกเขา
จอน
เขาปีกมานี่เด้อประมาณไหนมันซุก ซุกได้ลายมันจังแสบแบบซุกไอเดียนะ มันซุกซ้ำนึงมันไปตามมันคิว
โอ้แน่นอนเนาะ
แม่นซุกใช่ใจเขามุกอืมมุกให้มัน มุกเข่าไปย่อพวกเขาครับ
อ๋อบ่าวสกลมาถิ่มลงไฟแล้วบัดนี้ สูตรนี่บ่ทันใจว่าซะ
ปีบ่ทันใจปีบ่ทันใจ
<laughs> ถิ่มลงไฟจ่อย
ลงไฟเลย เปียรู้แล้วว่าเปีย
รู้แล้วแล้ว แต่ขึ้นนี่ รู้ใหม่อีกก็ได้เติมได้
มันต้องมีพริกเนาะพริกดิบแรงนี่มา
มีแต่ว่า
เจียว
มีอยู่มีอยู่ นี่ว่าเบิดแต่ว่าจ้า
ไหนกัน
เอาทายยาวๆไปเนาะกับบ่าวสกล
ซุกตัวบ่จะ เอามัน มันซุกก็
เออก็จังไง อ่ะ ลูกก็เอิญนะบ้าคือกัน
คลิปจอ นี่ได้เฮ็ดแบบเฮ็ดกินเฮ็ดหยังนี่บ่
เฮ็ดอยาก สไตล์เขาแบบ ไปหากินนะเอาไปหาแล้วก็มามามาเฮ็ดกิน
มาเฮ็ดกิน
กินอยู่ป่าอยู่
เออเขามักจังซั่นนะฮะ
เหลือกินยังให้พ่อให้แม่
<laughs> เดี๋ยวกิน ไปเด้อ
กินปลากับบ่ชวนมีแต่ถามก่อนแล้วสิมาหามีแนวกินอยู่บ่อยู่เฮือนเจ้ามีเบียร์อยู่บ่มีเหล้าอยู่บ่ บ่มีดอกมึงก็บ่ไปดอก
ก็อยากถามแต่ว่าเนาะถามอะไรกันมา
<laughs>
เมื่อไรมึงให้ไปซิปหาว่า จะเปิดซ่องอยู่เลย
แต่เปิดซ่องให้ก็หนี้ยัดบ่
บ่แม่นนี้
ที่พานเหรอบ่
เด้ยังไงเดียว
หน้าแซ่
ตอนแรกนี่ก็พลาดเลยนะเบิ่งส่ง
ได้สี่พันนะเออได้สามสามพัน
สามพันแปด
สามพันแปด
เอื่อยคอยเด็กสองพันเลยเปิดคราวเดียว
เออ
นั่งกัน
ปล่อยมันผู้เดียวใช่ผู้เดียวเนาะ
เออเจ้าหน่อยก็ผ่านนะบ่าวสกลโอ้ไหวเว้ย
ไปไปดีเนาะ
อืม
ดีเดี๋ยวมีหมู่มีกองซอย
แม่น
คันบ่มีหมู่มีกองก็
ข่อยคือกันนั่นแหละ
ทุกสิบ่เฮ็ดหยังดอกทุกสิเฮ็ดแต่หน้าเฮ็ดแต่ให้
ข่อย ข่อยเฮ็ดก่อน
ยังจีพักบัวกันในคลิปหนึ่ง โอ้ดอกบ่าวสกลปั้นบ่าวซุกเว้ย
เพิ่นอยากกี้เอาข่อยเออ
บ่าวซุกอ่าเสียขี่ปลาคลิปหนึ่งเสียขี่ปลาแล้วแล้วก็ปิ้งปลาอีกคลิปหนึ่ง
เหี้ย ซื้อเฟื่องเลยเด้คนเฟื่องลงเฟื่องลงหยังก็ได้สองคลิป
<laughs>
นี่เหรอ
บาทตุ
ไม่ใช่อยู่ใส่
อยู่เมืองเมืองคงนี่นะซื้ออยู่สะพานนี่ก็ได้
โอ้ใกล้โพด
มีบ่
ประมาณก่อน มองไปซื้อซี่นั่นเด้
พาไปไหน
พอเฮ็ดมามื้อนี้เต็มเต็ม
บ่เฮ็ดหมอโยบ่มักแล้วหมอโยเฮ็ดเมื่อคืนนี่คือจนน้ำตาแตก
เพิ่นเฮ็ด พริกแท่งใส่จน
ฮะ
เสียดใส่เสื้อ
แม่นเหรอ
เออ
อู้จะขึ้นนี่หรอวะ
เด้ กูมาอีกก็ได้
บ่ตัวเมื่อคืนนี่อ่ะตัวเมื่อคืนนี่เพิ่น
ตัวนี้ ตัวนี้นี่แหละโอ้ฮะเออ
แม่นบ่ มันสีดใส่เพิ่น ตัวทับไปเนาะ
เจ้าเฟียวะฮะ
อย่าเฟียอย่าเฟีย
บ่มีพริกเพื่อนน้ำใหญ่บ่มีพริก
อ้าว
นี่
บ่จัดสิ เนี่ยเหรอวะ
อ๋อก็บ่โดนปานใดนะอ๋อใหม่อีกบ่
ตองเอาเนาะ
ต้องหั้นแหละ อ๋อบ่ได้โดนปานใดแล้วนี่
จ้า แต่อ๋อสิขาวเด้อนะเด้อ
มันเป็นหยัง
อ๋อสิขาวเอาไว้กี่หูด
มันจั่งบ่หอมเออบ่ขมบ่
มันถึงมันจึงหอม
บ่ โอ้ใส่มาผักหอมบัวกับหอมเปาะ เบิ่งหาผักหอมบัวกับหอมเปาะมาก่อนเด้อ
ไปไป สูตรพวกยังใส่ปลาแดกว่ะ
โอ้บ่ฮู้เขาบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อนะ
อู้หน่อยพวกกันจังเนาะน้ำเพียที่มันเบิดอ่ะ
แต่สิซอยจุบ่
บ่นะเขากิน
มันมีอยู่
เขากิน
ก็สร้างมันแหละเพราะว่ามันบ่เผ็ดเด้ถ้าเราไปเฮ็ดร้านมันก็แบบเนาะ
ใส่ปลาแดกเนาะจังแซ่บเนาะ
เอาตามจังหวะโดดนะ
ซื้อเบียร์ให้พี่ลงจาก ตัวเบยแม่เนาะ
แซ่บอาจารย์จิต
ครับบ่ เอ้ย
แซ่บแซ่บนะ นี่นะเอาอีกเป็นยังไง
พี่อ่านบ่
เออมันหน่อยโพดน้ำ
เอาไหม
เป็นออกลมอีก
เอาจังไดนี่
ปาดตัวนะ
มันบ่พงสิข่อยบ่เลยนี่
โอ้มันเห็ดข่อยมือนะมือคือนี่เสื้อผู้ที่เต็มเบิดตัวนี้ซักใหม่ได้เนี่ย ซักแล้วก็ตากใหม่เลย มันเห็ดก็คักขนาดนะ
พีเคอ่าภูเขียวภูเขียว
โอ้คนตัวไหนไปหาบาสกลแน่นอนนะโอ้เฮียเฮีย
ไปดินที่โอ้
ต้องไปดินแน่นอนนะ
ไปเด้อ
พี เค เนาะ
พี เค Channel
พี เค แสนไซมวยไทยยิมทุกคน
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
โอ้ยสั่งเรียนเหลืองๆว่ะ
โมเมนต์เนาะ พี เค
ไขมันมันเลย
ถ่ายยังกระถ่ายให้ผู้ชายเห็นซอยจุวะ
เอา ที่เขาที่หนัง
ไปพ่อแล้วเด็ดหลายหลาย
ช่วงขึ้นเลย
สิ้นก็อยู่หันดิเด็กตรงไอ้ตุ
คนนั้นตัวนั้น
ตัวซอยบ่
ขึ้นมาหลาย
เจ้าเด็กเขากินกันบ่เนี่ย
เจ้าเป็นไงเดียว
ไม่
เพชรแซ่บ
ไปแนะนำยอดที่ยิ้มยิ้มก่อนมันคน
ไปก็สำเร็จเนาะ
เนี่ยอะไร
โอเค
เอาไปบอก
มันจะ
มา
หมอไปเบื้องหน้าเจ้าแล้วเสียงซื้อให้
ว่า
อืมอืมเจ้าพาสกุลเนาะ
เสียเสียด้วยเสียเสียด้วยเสีย
จะได้ดึงไป
ก็ต้องจะไปเอาอีก
เอามือ
บอลจะเอาเจียวสม
เอาซ้ำชั้นบองไม่ออกเข้า
ขออนุญาตว่า
แซ่บบ่
พอดีมากเลยนะมากหน้าพอดีเลย
แล้วก้าเวลาไปแล้ว
สุดยอด
แบบเป๊ะๆเลยมาหอดปุ๊บ
ครับ
ก็มาออกเมื่อไหร่
ก็เลย
ตามนี่แล้วตัวอีตำยา
กราฟกราฟไปเป๊ะแล้วเนาะ
ขออนุญาตมอเตอร์จะไหนไหนอย่างเงี้ย
กูบาสั้นเนี่ยกับพอออกกันต่อเนาะ
โอ้โหไม่ออก
มอเตอร์โตจะ
ตามท้องเรื่องนะทุกคนเนาะว่าซะเดี๋ยวกับแม่ง
มากิน
ออกสั้นต่อ
กินตักเจียใส่เนี่ย
กินข้องคู่กับคู่บางอยู่ที่แห้ง
ได้วุ่น
คนยืดนะหลาย
อืม
ก็แม่แล้วกินของครูบากินแล้วมันสิแซ่บ
เขาคู่บาเห็ดปะเนี่ย
ครูบากินแล้ว
โอ้เรียกว่าคู่บาเห็ด
ฟังก็ดี
เนี่ยสิใส่กันเลย
เออ
หาอะไรเกมเนี่ย
หวยกันลงเนี่ยข้างขางหวยกันลงเนี่ย
ไหวกันเนาะ
แห้งปวดเลย
นอนเด้อจวนเด้อตาลอยอยู่
มันบ่ได้นอนนะเพื่อน
ไปหาบิ๊กคลิปมันก็นอน
ไปนอนไม่ไหวนอนบ่หลับ
โอ้นี่เนาะซึ่งกายแดบเพื่อน บัดแล้วมาแล้วก็จบสวยงามเนาะทุกคนเนาะ กายแดบบารีม เอาเนาะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไปเพียงส่ำนี้เด้อทุกคนเด้อ บ่ได้มีคลิปถ่ายดอกก็ได้ถ่ายบักดอกปอกแปกไปเนาะทุกคนเนาะ คือสิบ่ว่าหยังกันติ เดี๋ยวสิไปหาเฮ็ดคอนเทนต์ดีๆเนาะทุกคนเนาะให้มันมีสาระขึ้นแหน่น้อยหนึ่ง ฝากทุกคน อ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ บ่าวซิดเฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าตอนนี้ช่องก็ยังอีกน้อยหนึ่งก็สิผ่านแล้วเนาะทุกคน ชั่วโมงก็สิผ่านแล้ว เอาเนาะทุกคน พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย